บายดีพี่น้อง อ่ะ พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ไหลมาทางนี้ครับ ไหลมาทางนี้ มาเบิ่งเอา เก็บลำโพง เก็บลำโพงแล้วจั่งสิไปไสครับ เดี๋ยวขึ้นงานเทื่อเดียว นี่น้ำไหล ปิดทางนี้ จะเห็นคอเครื่องเสียงมาสัมภาษณ์บ่วะเนี่ยบ่ ไอ้น้อยๆ ย่างเงิน ผมถามได้ครับว่าใส่ระบบเสียงอีหยังวะเนี่ย เป็นเด็กอัจฉริยะไหม ไอ้วัยรุ่นแม่ย่างนี่ไหม ยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี่ใส่แบบใดแบบใดพอดีแล้วถาม แต่แล้วว่าเคียงข่อยใส่บ่คือผู้ใดดอกเขาดอก เอา เก็บลงไป ใส่เวลา ใส่ผู้เก็บผู้เดียวติ
ผู้เดียว เก็บผู้เดียว
ห่วย มาตรฐานเถอะวะ ประหยัดแรงงานไปได้ 12 คนเลยพี่น้อง ผู้เดียวแทนได้ 12 คน เก็บตั้งคนเดียว ลงไปแล้ว ไปไป ปลอดภัย ปลอดภัย โอ้ย ตั้งองศาเข้าร่องได้พอดี พอดีเลยพี่น้องเนาะ เป๊ะพอดี กึบ ล็อกมา มันจะมีน้ำอยู่ทางใต้พอดี ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นครับ เหียบล้อเข้า โอ้ย มื้อนี้พี่น้อง ที่เข้าแต่ละคันละคันเอาบัดนี้ รอกันถ่ากันอยู่นี่แหละนี่ อันนี้ก่อน ย่างวน ย่างวนรถอยู่นี่แหละผู้เดียว นี่ บ่หวิด เอา มารถเหียบ ได้บ่ ได้บ่ หรือเข้าอีก ถึงบ่ เข้าอีกก็ได้เด้ล่ะ ถอยไประเบียดหัวมาไหมอะ ถอยยาวไป นี่พอดีแล้ว ได้แล้ว ยังดีที่มีพื้นที่เหลือให้น้อยหนึ่งพี่น้อง แบก สภาพมื้อวานกับมื้อนี้มันคือต่างกันหลายจังนั้นเนาะ ไปไสล่ะ ตาได้เจ้าคือลุยคักแท้ มันบ่มีบอกมีบูดติ โอ้ย มา มา ทีมงานมาแม่ มาแม่ ทางคุณลงบ่ทันแล้วอยู่ เอา ค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ็ดไปได้ทีละชิ้นละงานเอา 2 โมงครับตอนนี้ แต่มื้ออัน โอ้ย แต่ละคนแหม รองเท้าก็บ่มี บูทก็บ่มี เอา เก็บของเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ตืด ขาย่าง นี่ใส่แท่นยืน ใครแน่ว่าเราแข็งอยู่ตอนนี้ ยืนเพื่อบ่ให้มันดิ้นและมันโยกได้ เอาได้แต่ละคันซ้อนเข้ามาแต่ละอัน พุ้นละงานเจ็บแต่เดียว พุ้นละจังสิรถไถเข้ามาดึงซอยครับ มันดิ้นแรงขนาดนี้เลยเหรอ งานเฮาเข้ามาได้แต่ละชิ้นครับ ไฟทางนี้หมดแล้ว เหลือไล่นี่ลงบัดนี้ นี่เป็นชิ้นเป็นงานครับ เดี๋ยวตามต่อไปครับ ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดต่อไป เฮาก็วางแผนเป็นอันไปเอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง